สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำหัตถการการเย็บแผลและการตัดไหม Suture and Stitch Off โดยมีวัตถุประสงค์ดังต่อไปนี้
1. เพื่อห้ามเลือด 2. เพื่อดึงขอบแผลเข้าหากัน 3. เพื่อส่งเสริมการหายของแผล 4. ป้องกันไม่ให้เชื้อโรคเข้าไปในแผล 5. เพื่อรักษาสภาพปกติของผิวหนัง
สวัสดีค่ะมาทำอะไรคะ
สวัสดี เออว่าจะมาเย็บแผลอะค่ะ
เย็บแผลค่ะ โดนอะไรมาคะ
โดนมีดบาดมา
มีบาดไหนเขาดูแผลหน่อยค่ะ
เนี่ย
อืม โดนมานานหรือยังคะ
เออ ประมาณ10 นาทีที่แล้วอะค่ะ
อืม ให้คะแนนความเจ็บปวดเท่าไหร่คะ
เออประมาณ6ค่ะ
เคยได้รับอุบัติเหตุจนต้องผ่าตัดไหมคะ
ยังไม่เคยค่ะ
ยังไม่เคยเนาะ มีโรคประจำตัวไหมคะ
มี
โรคอะไรคะ
เป็นภูมิแพ้ค่ะ
อืม เป็นภูมิแพ้ แพ้ยาอะไรไหมคะ
ไม่
ไม่แพ้ยา เดี๋ยวจะทำการเย็บแผลให้นะคะ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวนั่งรอสักครู่นะคะ
ได้ค่ะ
ก่อนทำหัตถการ ทำการเปิดเซตเย็บแผล และทำการจัดวางอุปกรณ์ ให้จับถนัดมือ ทำการเติมน้ำยาและเข็มฉีดยาที่ใช้ในการฉีดยาชา เติมสำลีและผ้าก๊อซให้เรียบร้อย อุปกรณ์มีดังนี้ 1. ไซริงค์ขนาด 3 ml 2. เข็มฉีดยาเบอร์ 18 1 เข็มฉีดยาเบอร์ 24 1 3. Needle holder 4. กรรไกรตัดไหม 5. Tooth forceps 6. Non-tooth forceps 7. เข็มเย็บแผล 8. ไหมเย็บแผล 9. กล่องสำลีแอลกอฮอล์ 10. ผ้าก๊อซ 11. ถุงมือ 12. ผ้าคลุมแผลหรือผ้าสี่เหลี่ยมเจาะกลาง 13. ชามรูปไต 14. ถาด 15. โพวิดีน 16. แอลกอฮอล์ 70 100% ขั้นตอนการเย็บแผล 1. ผู้ทำหัตถการล้างมือให้สะอาด 2. ผู้ทำหัตถการสวมถุงมือ sterile ด้วยวิธี sterile technique หนึ่งข้าง จากนั้นทำการดอยาชาขนาด 1.5 ml เนื่องจากบาดแผลมีขนาด 3 เซนติเมตร โดยจะใช้เข็มเบอร์ 18 ในการดอยา จากนั้นเปลี่ยนใส่เข็มเบอร์ 24 และวางไว้ เมื่อทำการดอยาเสร็จเรียบร้อยจึงใส่ถุงมืออีกข้าง การฉีดยาชา ฉีดเข้าให้ลึกถึงก้นแผล ก่อนฉีดยาควรดูดดูก่อนว่ามีเลือดหรือไม่ ใช้ฟอร์เซปคีบขอบแผลเพื่อให้ฉีดยาเข้าไปในบาดแผลได้ง่ายขึ้น ทดสอบการชา โดยใช้ tooth forceps กดเบาๆบริเวณผิวหนังที่ต้องการให้ชา พร้อมกับสอบถามผู้ป่วย ว่ามีอาการเจ็บหรือไม่ ถ้าไม่มีอาการเจ็บแล้ว แสดงว่ามีการชาแล้วสามารถทำหัตถการได้ การจับเข็มให้ใช้ needle holder จับบริเวณ 1/3 ของเข็มค่อนไปทางก้นเข็ม และทำการใส่ด้ายเย็บแผล การปูผ้าสี่เหลี่ยมเจาะกลาง ให้ปูผ้าให้เชื่อมกับเซตเย็บแผล เพื่อให้มีพื้นที่ sterile ที่กว้างขึ้น การเย็บแบบธรรมดาหรือ Simple Suture ให้ใช้เข็มตักเข้าไปที่เนื้อใต้ผิวหนังส่วนที่ต้องการเย็บเพียงครั้งเดียว แล้วผูกเป็นปมไว้ด้านข้าง จากนั้นใช้กรรไกรตัดด้ายที่เหลือออก เย็บไปจนสิ้นสุดบาดแผลของผู้ป่วย และทำการปิดบาดแผล ให้คำแนะนำผู้ป่วย ห้ามให้บาดแผลโดนน้ำ และมาล้างแผลทุกวัน เมื่อครบ 7 วันจะทำการตัดไหม ขั้นตอนการตัดไหม ใช้ tooth forceps หยิบผ้าก๊อซวางไว้ด้านข้าง และทำความสะอาดบาดแผล โดยใช้แอลกอฮอล์เช็ดรอบแผลวนออก การตัดไหมใช้ Non-Tooth Forceps จับชายไหมส่วนที่อยู่เหนือปม ดึงขึ้นมาเล็กน้อย และใช้ปลายกรรไกรด้านแหลมสอดเข้าไปตัดไหม เมื่อตัดแล้วให้วางไว้บนผ้าก๊อซที่วางไว้ด้านข้างตอนแรก เพื่อทำการนับ
ค่ะ ต่อไปนะคะ คือการเย็บแผลแบบ Mattress Suture หรือการเย็บแผลแบบสองชั้น โดยใช้เข็มเย็บตักเข้าไปที่เนื้อใต้ผิวหนัง ให้ลึกจากขอบแผลข้างหนึ่ง ไปผูกขอบแผลอีกข้าง แล้วย้อนกลับมาตักขอบแผลตื้นๆ ตักเข็มขึ้นมาใกล้ตำแหน่งเดิมที่ตักครั้งแรก แล้วผูกปมตัดไหมส่วนที่เหลือออก และการตัดไหมของ Mattress Suture เป็นการตัดไหมในหลักการเดียวกันกับการตัดไหมของ Simple Suture เลยค่ะ
เมื่อทำหัตถการเสร็จแล้วให้ทำการเก็บของให้เรียบร้อย นำขยะไปทิ้งให้เรียบร้อย และทำการถอดถุงมือ โดยจับด้านนอกของถุงมือ และกำไว้ และใช้มืออีกข้างสอดเข้าไปในถุงมืออีกข้าง ถอดออกและทิ้งขยะให้เรียบร้อย
โอเคเย็บเสร็จแล้วเดี๋ยวหมอจะจ่ายยาพาราให้นะคะ ให้กินครั้งละ1เม็ดทุกๆ4ชั่วโมง หรือถ้ามีอาการปวดก็กินได้เลยค่ะ ถ้าไม่ปวดก็ไม่ต้องกินนะคะ ระหว่างนี้ใน7วันก็ให้มาล้างแผลทุกวัน แล้วก็อย่าให้แผลโดนน้ำนะคะ
ขอบคุณค่ะ